ก้อนปูนครับกระเทาะออกมาจากตัวใต้สะพานนะฮะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยหล่นใส่รถยนต์กระบะบนช่องทางหลักพระรามสองขาออกกรุงเทพตรงกิโลเมตรที่ ยี่สิบเจ็ดบวกห้าร้อย นะฮะตรงนั้นเนี่ยเป็นสะพานต่างระดับที่เชื่อมจากกระทุ่มแบนวิ่งจากกระทุ่มแบนนะฮะแล้วก็ขึ้นสะพานตรงเนี้ยข้ามด้านล่างไปถนนพระรามสองแล้วก็มาลงเพื่อเข้าไปที่ตัวเมืองมหาชัยนะฮะไอ้แผ่นปูนที่อยู่ข้างใต้สะพานมันกระเทาะแล้วมันหล่นลงมาใส่รถกระบะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับและนายอำนาจทองขำอายุ สี่สิบหก ปีเป็นผู้ช่วยหัวหน้าฝ่ายงานช่างของโรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งเป็นคนขับรถกระบะได้รับบาดเจ็บสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลวิภารามสมุทรสาครก่อนที่อาการหนักนะฮะก็ต้องส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลสมุทรสาครเพื่อผ่าตัดเพราะว่าบาดเจ็บสาหัสอวัยวะภายในเนี่ยคือตับฉีกมีเลือดออกในช่องท้อง ภรรยาของผู้ตายนะฮะนางจันแรมเนี่ยก็แจ้งเมื่อคืน นะฮะบอกว่าช่วงเวลาสามทุ่มได้รับแจ้งจากทางโรงพยาบาลว่าสามีสามีได้เสียชีวิตแล้วนะครับ ความคืบหน้าเรื่องนี้ครับเช้าวันนี้นางจันแรมพร้อมด้วยนายณัฐพงศ์สุมโนธรรมสสสมุทรสาครเนี่ย ซึ่งสสสมุทรสาครก็ช่วยเหลือประสานงานกับหน่วยงานต่างๆและก็ญาติของผู้เสียชีวิตที่เดินทางมาจากจังหวัดนครสวรรค์มารับศพนายอำนาจที่โรงพยาบาลสมุทรสาครกลับไปบำเพ็ญกุศลที่วัดยางตาลจังหวัดนครสวรรค์นะครับเบื้องต้นครับครอบครัวผู้เสียชีวิตกำหนดสวดพระอภิธรรมเอาไว้เป็นเวลาสามคืนและจะประกอบพิธีฌาปนกิจศพในวันที่สามพฤษภาคมนี้ ในมุมของภรรยาผู้ตายครับท่านผู้ชมฮะคุณจันแรมเนี่ย คือ เอ่อเข้าใจหัวอกเลยนะเพราะว่าเหตุการณ์มันไม่น่าจะเกิดขึ้นแบบนี้ได้เลยอะฮะ
ค่ะ อืม
คุณจันแรมบอกว่าเสียใจแล้วก็ยังทำใจไม่ได้จริงๆ
ค่ะ
เพราะว่าเหตุการณ์เกิดแบบกระทันหันมากเลยตนอยากจะบอกหน่วยงานที่ดูแลการก่อสร้างถนนพระรามสองว่าเรื่องแบบนี้ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกนะครับและขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยกันตรวจสอบอย่างเต็มที่เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับครอบครัวอื่นๆครับ ขณะที่ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงสมุทรสาครนายธนสารสิทธาภาบอกนะครับว่าตอนนี้ได้ส่งให้ทีมงานศูนย์สะพานตรวจสอบโครงสร้าง และได้สั่งให้โครงการทำตะแกรงล้อมรอบเอาไว้อีกชั้นหนึ่งด้วยนะครับ ส่วนผู้เสียชีวิตทางกรมทางหลวงครับได้ช่วยเหลือโดยจัดรถเคลื่อนศพไปยังจังหวัดนครสวรรค์นอกจากนี้ก็ได้เยียวยาช่วยเหลือดูแลค่าทำศพในเบื้องต้นก่อนแล้วคือตามรายงานข่าวที่ออกมาเมื่อวานเนี่ย ก็คงจะต้องไปเรียกร้องค่าเสียหายทางแพ่ง
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยก็คือยังเป็นผู้บาดเจ็บอยู่
อืม
นะฮะแต่ว่าเจ็บหนักเพียงแต่ว่าตอนเนี้ยอาจจะมีการเพิ่มคดีหรือไม่อย่างไรเพราะว่าจากผู้บาดเจ็บเนี่ยกลายเป็นผู้เสียชีวิตแต่ว่าในความผิดทางแพ่งเนี่ยยังไงหน่วยงานที่เขารับผิดชอบก็ถือว่าเป็นอำนาจหน้าที่ของเขาที่เขาจะต้องดูแลนะฮะในการเยียวยาด้วยแต่ทีนี้ความผิดในทางอาญาเนี่ยเดี๋ยวต้องรอติดตามแล้วก็ตรวจสอบกับทางตำรวจกันดูอีกทีว่า จะสามารถเอาผิดทางอาญากับหน่วยงานหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องได้หรือเปล่านะครับ